สวัสดีค่ะเด็กๆและก็ผู้ปกครองนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนหน่วยอาหารดีมีประโยชน์นะคะ วันนี้นะคะคุณนกก็มีกิจกรรมศิลปะแบบใหม่เลยนะคะ มาให้เด็กๆได้ลองทำกัน นี่เลยค่ะ เขาเรียกว่าสมุดเล่มเล็กผลไม้ที่ฉันชอบนะคะ นี่เลยข้างในก็จะเป็นผลไม้คุณครูเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้แล้วในในถุงนะคะ อ่าในถุงที่คุณครูแจกไปในใบงานนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์เหล่านี้ค่ะ อันดับแรกก็คือ ภาพผลไม้นะคะ ที่คุณครูทำไว้เป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะ เอาไว้ให้เด็กๆได้ฝึกตัดเส้นตรงนะคะ อันที่สองคือสมุดเล่มเล็กที่คุณครูทำไว้ให้เด็กๆแล้วเห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ สมุดเล่มเล็กนะคะ แล้วก็กาวค่ะ แล้วก็กรรกรรไกรค่ะ สุดท้ายคือปากกานะคะ ปากกาอันนี้คุณครูไว้ให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยเขียนชื่อให้เด็กๆที่หน้าเล่มนะคะ แล้วให้เด็กๆเขียนทับตามรอยชื่อของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆให้ให้เด็กๆเอาแบบที่คุณเอ่อแบบผลไม้ที่คุณครูให้ไปนะคะ ให้เด็กๆตัดตามรอยเส้นตรงนะคะ ทีนี้มาดูวิธีการตัดนะคะ ตอนแรกเอ่อในการใช้กรรไกรนะคะเด็กๆ มันกรรไกรเนี่ยมันจะมีช่องเล็กกับช่องใหญ่ใช่ไหมคะ ช่องเล็กเนี่ยให้เด็กเอานิ้วโป้งแหย่เข้าไปนะคะ ส่วนช่องใหญ่ให้เด็กเอานิ้วชี้ เอาอีกสามนิ้วที่เหลือนะคะ ใส่เข้าไปนะคะ นิ้วก้อยไม่ต้องใส่นะคะ ใส่สามนิ้วที่เหลือคือนิ้วชี้ นิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางนะคะ แล้วเวลาตัดนะคะเนี่ยเดี๋ยวเอาแล้วเด็กๆลองก่อนนะคะ ลองเอามือขยับ แรกๆเด็กๆจะขยับไม่ถนัดหรอกค่ะ ผู้ปกครองประคองช่วยได้ แต่พยายามให้เขาทำด้วยตัวเองนะคะ ผู้ปกครองเนี่ยเห็นไหมคะ ให้เด็กใส่แล้วลองขยับก่อน หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆตัด ตามเส้นตรง คุณครูจะมีเส้นตรงไว้ให้ ให้ตัดตามเส้นตรงก่อน หาตะกร้ามาใส่นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ปลิวหายไปไหนนะคะ ตัดตามเส้นตรงไปก่อนนะคะ เด็กๆมองดูให้ให้ดีให้ตรงเส้นค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับมือใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะคะ อันนี้คุณครูรบกวนผู้ปกครองนะคะ ช่วยดูแลเด็กขณะตัดด้วย แต่อย่าทำให้เด็กนะคะ พยายามให้เขาทำด้วยตัวเองนะคะ เขาจะได้มีกล้ามเนื้อมือที่แข็งแรงนะคะอ่ะพอตัดแล้วปุ๊บ ก็จะมีเส้นขวาง เด็กก็ตัดตามรอยเส้นเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยให้ให้ตรงเส้นนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดทุกอันเลยค่ะ นี่นะคะครบทุกอันแล้ว เสร็จแล้วหลังจากนั้นสมุดภาพของเราใช่ไหมคะ จะต้องมีหน้าปกก่อนใช่ไหมคะ อันดับแรกหน้าปกก็คือรูปนี้ รูปนี้นะคะ อันนี้คือแปะหน้าปกก่อน สมุดภาพผลไม้นะคะ เด็กก็ทากาว กาวที่คุณครูให้ไปนะคะ เด็กก็ทากาว ที่ เอาวางบนพื้นนะคะ แล้วเด็กๆก็ทากาวก่อน ทากาวนะคะนะคะ ก่อนแปะให้เช็คดูก่อนเห็นไหมคะ สันหนังสือจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ เวลาเราเปิดหนังสือเราจะเปิดจากขวาไปซ้ายเห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้คือหน้าปกที่เราทากาวแล้ว เราก็แปะที่ตรงกลางด้านบนตรงกลางเลยนะคะ เพราะว่าด้านล่างนะคะ เราจะเอาไว้เขียนชื่อ แปะลงไป นี่เราก็จะได้สมุดภาพเราได้หน้าปกแล้วใช่ไหมคะ พอต่อมาก็เปิดด้านในค่ะ สมุด สมุดเรามีสองหน้า ก็เลือกผลไม้ที่เราชอบอะไรก็ได้ เอามาแปะนะคะ ทากาวเหมือนเดิม ให้เด็กๆทากาว ไม่ต้องเยอะนะลูก เด็กๆทากาวไม่ต้องเยอะนะคะ ทาให้ทั่วแต่ไม่ต้องเยอะ เวลาจิ้มกาวก็ปาดก่อนนะคะ ถ้าเยอะมากเดี๋ยวมันจะแฉะไปนะคะ นี่ค่ะ พอทากาวเสร็จแล้วปั๊บ เด็กๆก็เอาที่เด็กๆทากาวนะคะ มาแปะไว้ มาแปะไว้ตรงกลางสมุดเลยค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยได้เงาะแล้วเห็นไหมคะ ต่อไปก็เอาหน้า หน้าต่อไปค่ะ เด็กก็ทากาวแปะ ทาไม่ต้องเยอะนะคะเด็กๆ หน้าต่อไปก็แปะให้ตรงกับข้างหน้านะคะ ให้อยู่ตรงกลางเล่มเหมือนเดิม เราได้ลำไยหน้า หน้าที่สองแล้วเด็กจะเอาผลไม้อะไรก่อนก็ได้นะคะ อ่าเราได้ครบทุกหน้าแล้วใช่ไหมคะ นี่เราจะได้สมุดภาพผลไม้ จากนั้นนะคะให้ผู้ปกครองเขียนชื่อนะคะด้วยปากกาให้เด็กเขียนทับนะคะเขียนชื่อของน้องนี่เด็กหญิงอะไรเด็กชายอะไรนี่คุณครูจะเขียนชื่อคุณครูนะคะ เด็กๆเขียนชื่อตัวเองนะคะ ผู้ปกครองเขียนชื่อเด็กๆนะคะ หลังจากที่ผู้ปกครองเขียนเสร็จนะคะให้เด็กๆเอาดินสอเขียนชื่อตามนะคะ อ่าหลังจากที่เด็กๆเขียนชื่อเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆเขียนทับตามรอยที่ผู้ปกครองเขียนให้แล้วใช่ไหมคะให้เด็กเอาสีที่คุณครูแจกไปใหม่นะคะ ตกแต่งสมุดเล่มเล็กของตัวเองรอบๆให้สวยๆเลยนะคะ วันนี้คุณนกจะตกแต่งเป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ สมุดภาพผลไม้ของเราเห็นไหมคะ เด็กๆตกแต่งให้สวยงาม ให้เด็กๆตกแต่งเองแบบไหนก็ได้นะคะ ตกแต่งทุกหน้านะคะ เห็นไหมคะ แต่เอาที่เด็กๆชอบเลย เด็กๆอยากได้แบบไหนเด็กตกแต่งเองเลยนะคะ นี่สมุดภาพของเราก็เสร็จแล้ว เด็กๆถ่ายทำเสร็จแล้วถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอกำลังทำส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ อ่าแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ